ยองนะครับ ประกบคู่กับเลซ่าอามัดเนซาร์นักชกชาวอิหร่าน ซึ่งจะเป็นในรุ่นของซุปเปอร์ไฟท์คาดเชือกน้ำหนัก เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมครับ ต้องรอดูนะครับว่าขุนศอกทะลวงฟันอย่างกิติวันนี้เนี่ยจะชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้ดุเดือดเลือดสาดแค่ไหนครับ แค่ดูรายชื่อนักชกแต่ละคู่นะครับทำเอาใจจดใจจ่อรอชมแทบไม่ไหวเลยนะครับ อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เป็นการชกในระบบปิด เราจะไม่ให้คุณผู้ชมนะเข้ามาในสนามนะครับ แต่จะถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป สาม ชั่วโมงเต็มๆครับ กับความมันของมวยไทยไฟท์ที่เราส่งตรงถึงบ้านคุณผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ คุณนฤชา กบุญโยธินนะคะสามชั่วโมงเต็มๆเกาะหน้าจอรอดูได้เลยรับรองได้ว่ามันแบบเต็มร้อยแน่นอนค่ะ
ชั่วโมงนะฮะอันนี้
ค่ะ
สาม นาทีสุดคุ้มนะครับ
อืมค่ะ
สุดคุ้มจริงๆครับ เพราะไอซ์มอลจัดโปรแรงเขาเรียกว่าโปรร้อนประหลอดแตก
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมช็อปผ่านหน้าจอทันทีตอนนี้ครับ พิเศษสำหรับลูกค้าไอซ์มอลที่ซื้ออะบาโลนคอลลาเจนเท่านั้นนะฮะ
อืม
กดเลยนะครับ แล้วก็ยกลดยกล็อตเนี่ยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
โทรเข้ามาให้ทันฮะใน สาม นาทีตอนนี้ หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง ครับ
ค่ะ แล้วเราขายแค่เพียง สามร้อย เซตเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมจะได้อาบาโลนคอลลาเจนไป เจ็ด กระปุก ปริมาณคอลลาเจนนี่มากถึง เจ็ดแสน มิลลิกรัม มากกว่าหน้าจอปกติที่คุณได้แค่ ห้ากระปุกนะ คือราคาปกติจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะ แต่วันนี้คุยของเย็นพิเศษจริงๆ คุณผู้ชมจ่ายเพียง